สวัสดีค่ะ ชื่อทันตแพทย์หญิงกนิดาคุณากรปรมัตถ์นะคะ หรือหมอปุ้มค่ะ เป็นทันตแพทย์เฉพาะทางทางด้านทันตกรรมจัดฟันนะคะ ประจำที่คลินิกบางกอกสมายสาขารามคำแหงค่ะ ว่าทำเครื่องมือจัดฟันใสแตกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่เครื่องมือนี้ไปสักระยะหนึ่งแล้ว ใกล้ที่จะต้องเปลี่ยนชิ้นใหม่แล้วเนี่ย ก็ให้เราเปลี่ยนชิ้นใหม่ไปเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งเริ่มใส่นะคะ แล้วก็เครื่องมือแตกเนี่ย ให้เราติดต่อที่คลินิก แล้วก็ย้อนกลับไปใส่เครื่องมือชิ้นก่อนหน้า แล้วก็ให้คลินิกส่งชิ้นงานใหม่มาดีกว่าค่ะ ถ้าเกิดว่าลืมใส่เครื่องมือเป็นเวลานานใช่ไหมคะ ก็จะให้ลองใส่ชิ้นล่าสุดก่อนว่าใส่ลงไหม ถ้าเกิดว่าใส่ไม่ลงใส่แล้วแน่นแล้วก็ปวดมากเนี่ย แนะนำว่าอย่าเพิ่งใส่ดีกว่าค่ะ ให้กลับมาติดต่อที่คลินิกเพื่อวางแผนรักษาใหม่ดีกว่านะคะ อันนี้แล้วแต่กรณีไปนะคะ เพราะว่าอยากให้คนไข้เนี่ยติดต่อมาที่คลินิกก่อนว่าหลุดซี่ไหน เพราะว่าในคนไข้บางคนเนี่ยถ้าเกิดหลุดซี่ที่สำคัญเนี่ยทันตแพทย์อาจจะขอรีบกลับมาติด attachment ใหม่ค่ะ